สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกความลับเกี่ยวกับ switch หมายเลข 35 ครับ เนี่ยความลับอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยสังเกตตรงนี้ดีๆนะ นี่นะเมื่อกดกดตรงนี้มันก็จะยุบลงครับ โดยที่ไม่ต้องกด ตรงนี้นะ มันก็ช่างเป็นเนี่ยครับแล้วก็ดูตรงก้นมันนะ มันก็จะเด้งมานะ อาจจะไม่เห็นนะครับแป๊บหนึ่งนะ เนี่ย เนี่ย สังเกตมือผมนะ ก็จะลงไปด้วยนะ เหมือนกับข้างหลังอะ ซึ่งมันแตกต่างกับ switch ตัวอื่นนะ เนี่ยมันก็จะไม่สะเทือนอะไรเลยนะข้างหลังมันก็จะ ธรรมดานะ อ๋อผมลืมไปครับทุกอันมันก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะ พออย่างนี้กลไกกลไกที่ไว้ไปโดนตรงเข็มขัดนะ นี่นะ กลไกที่มันจะโดน ตรงเข็มขัดนะ มันก็จะไปกด ตัว ไปกดตัวตรงนี้นะ เนี่ย แล้วมันก็จะแทงไปตรงนี้อ่ะ โอ้ยมันใส่ไม่ได้อ๋อ แต่นี่แต่ switch หมายเลข 35 จะแปลกสุดนะเพราะ มันดันลง ดันลงอย่างนี้เลยครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะไป เนี่ย สังเกตดีๆมันจะก็จะขึ้นมา เนี่ยความลับของ switch หมายเลข 35 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบ การบอกความลับไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ